ผมจรสัญจรจากบุรีรัมย์ อำเภอปะคำ บุรีรัมย์บ้านเกิด <laughs> นี่คือเพลงผมพี่น้อง เห็นดอกอัญชันด้วยนี่ โอ้ สุดยอด โอ้ ครับ สวัสดีครับ ทั้งพี่น้องประเทศไทย ประเทศลาว ต่างประเทศนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่พี่น้องไปทำงานต่างประเทศนะพี่น้องเอ้ยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวลุงแอร์จะไปกินขนมจีน โอ้ ทำเองนะครับพี่น้อง ขนมจีนไม่ได้ทำนะครับพี่น้อง ขนมจีนซื้อมาแต่น้ำยาทำเองพี่น้องนะครับ จากเห็นคลิปที่พี่น้องเห็นข้างด้านหน้านะครับ หม้อใหญ่อย่างนี้เลยพี่น้อง หม้อใหญ่เลยนะครับ ทำฝักใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวเรากินขนมจีนกันพี่น้องนะครับ อันนี้จะเป็นผักอัญชันเนี่ย ดอกอัญชันนะ ดอกอัญชันนะครับ ระบบขับถ่ายนะครับ อัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีอะไรพี่น้อง มีถั่ว มีผักกะหล่ำปลีพี่น้องนะครับ โอ้ย หิวแล้วนะครับ เริ่มหิวแล้วพี่น้อง ขอถอยได้ไหม ขอจักเป๊กนะครับ เมื่อคืนไปยิงหนูมาพี่น้อง ยิงหนูนะครับ กินหมดแล้วพี่น้อง กินหมดแล้วครับ กินอยู่ทุ่งนาแหละนะครับ โอ้โห นะครับ ต้องโบกหนาๆ นี่นะพี่น้องเนาะ น้ำองุ่นนะครับ น้ำองุ่นนะครับพี่น้องนะ มากินด้วยกันนะพี่น้องนะ ผมเป็นตาแซ่บเนาะ ขนมจีนพี่น้อง ตีนไก่ แต่หิวแล้วพี่น้องเอ้ย แซ่บๆ ตีนไก่ แค่น่องไก่นี่ก็อิ่มแล้วพี่น้องนะครับ น่องไก่นะครับ แล้วก็กึ๋น เบิดนี่ จริงๆ ตักมันเหนื่อยพี่น้อง ตักไม่ได้นะครับ จานมันน้อย จานมันน้อยแต่อร่อยหลาย มันหมุนไม่ได้เนาะ มันไม่เหมือนขนมจีนแบบ อะไรนะ ที่เอามาลวกอ่ะ นั่นมันโอ้โหเส้นเป็นยาวโยงโยงใยเนาะ อันนี้เป็นขนมจีนที่ทำนะพี่น้องเรา ก็ทำให้สับแยกง่ายๆ หนาตีเข่า ตีเข่าคือว่าคำว่าตีเข่าบ้านผมเนี่ยตีเข่าคือ เกี่ยวเข่าเสร็จอะนะครับ เกี่ยวเข่าในมือเนาะ แล้วก็ทำลาน ลานเราก็เอาขี้ควายพี่น้องขี้ควายเนี่ย แบกตอนเช้าเราก็ตี 3 ตี 4เนี่ยหาบขี้ควายควายไปขี้ใหม่ หาพี่ในกองใหม่ๆนะแล้วก็คิดว่าทำลานแล้วทำลาน เหยียบแปดแปดแปดให้มันเป็นลาน รองพื้นอ่ะ แต่ก่อนไม่มีผ้าใบไงทุกวันนี้โอ้โหผ้าใบหมดเลย นี่ยุคพัฒนา แต่ก่อนโอ้โหขี้ควายพี่น้องเอ้ย นะ ข้าว200-300 กระสอบเลย เยอะถือว่าเยอะนะ กระสอบไม่ใช่กระสอบปุ๋ยพี่น้องกระสอบป่านใหญ่ๆนะใหญ่ๆเลยนะ น่าจะเกือบ100 โลแหละ แต่ข้าวเปลือกมันจะน่าจะมีอยู่ประมาณนัก7 โลแหละนะครับกระสอบป่านนะกระสอบป่านนะไม่ใช่กระสอบปุ๋ยนะ ป่านคือกระสอบป่าน สูงมันเนี่ย แต่ก่อนมันนอกเขาทำได้กี่สอบ หรือ200นะ <coughs> แต่ทุกวันนี้ไปถามไม่ได้เด้พี่น้อง กี่สอบได้200สองก็ปุ๋ย200กระสอบปุ๋ยพี่น้อง ไม่เหมือนกัน นะครับ อันนี้บ้านผมบ้านคนอื่นผมไม่รู้นะผมเห็นอย่างนั้น ผมเลยดูมันงั้น คือมันอาจจะใช้ปุ๋ยกระสอบปุ๋ยคือมันอาจจะแบบเบาเบาเบา แบกเบานะพี่น้อง กระสอบปุ๋ยนี่น่าจะ4-5 สอบเต็มกระสอบ เต็มกระสอบป่าน คำว่ากระสอบป่านคือกระสอบปอแหละนะ ใช่ไหมพี่น้อง โอ้ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยว ลุงกลับไปก่อนพี่น้องเพราะว่ามันยาวไปลุงบางทีก็คุยเรื่องสัพเพเหระเรื่องอดีตเรื่องอะไรเนี่ยนะครับพี่น้อง มันยาว เดี๋ยวเจอคลิปหน้าพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ